สุดยอดพี่น้องเลยนะครับทั้งน้ำทั้งรังนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยเต็มๆนะครับหมอกแต่หมอกจักหน่อยพี่น้องเลยนะครับควรนะครับย่านมันตรวจนะครับ นี่น้ำนะครับเห็ดน้ำพ่อปันก็พึ่งมิมเลย <laughs> นี่ถ้าขึ้นไปปาดงงเลยนะนี่ป่า
วายปาดไม่ได้เนี่ย
งงตึบเลยเลยนะครับลังโอ้เอ็ดเลนเลยพี่น้องเลยอ่ะ
เด็ปาดเอามาทอด
เท่าไหร่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับผมพานผึ่งพงทัศานประแดกนะครับอยู่กับอาจารย์คงนะครับอืมผู้เคยอันโด่งดังนะครับผู้เคยอันจังไหนล่ะเรียกว่าเก่งมาก่อนนะครับแต่ซุมือนี้เก่งสู่เด็กน้อยบ่ได้นะครับเด็กน้อยมันเก่งกว่านะครับ
ปีนี้
บ่ได้ขึ้นหรอกครับมานั่งท่าคนขึ้นเขายังบ่ทันได้เข้ามานะครับจึงว่าเป็นกำลังใจเขาพี่น้องครับผมนะครับพานผึ่งพงทัศานประแดกพี่น้องเอ้ยนะครับเป็นกำลังใจกันนะครับเออผมเป็น เอฟ ซี ท่านท่านเป็น เอฟ ซี ผมนะครับพ่อตู้แม่ตู้พ่อเซี่ยวแม่ดองนะครับเด้อผู้ใดเข้ามารับชมกับฝากฝากแน่นะครับกำลังใจให้กันเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวทาก่อนครับอลีดสมันสามเหยียบนะครับเออเสียงว่าหิวขึ้นมาแล้วอดขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะอยู่อันปลายฟ้าปลายสวรรค์ปลายอวกาศก็สิเอาละครับเพราะว่าบ่เอาก็ไม่ได้กินนะครับเออเอา
วันนี้ไปเอาต่ำๆเชือกมัด
ครับมาแล้วครับลูกพี่เขานะครับเออคนขึ้นนะครับผมมาเป็นกำลังใจให้เลยครับผมเป็น
ง่ายขึ้น
เอฟ ซี เด้อครับอลีสมัน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอาจารย์อลีสมันนะครับ เอามาจากตัวละถอยอ่ะ บอกว่าถือมายี่สิบเลย
สิบกว่าตัวนี่นะสิบตัวไม่ถึงสิบตัวหรอกหมอ้ตียา
โอ จะว่าเด้อเนี่ยคนถ้าตีตลอดนี่ก็
พอไปถึงนั่นหมอก็เหยียบขึ้นนั่นเลยนะ ถึงตีแค่อันนั้นแหละ ถึงคอนั่นเลยอันนั้นไม่ได้ตีอะไรมันก็ไปยืนอยู่นั่นก็ เชือกมัด กิ่งตั้งอันนั้นไว้ซะแล้วก็ซอยกิ่งนี่ลงงวยลงหน่อยหนึ่ง ปล่อยเท่วะทุกวัน เห็นยังไงเราก็เห็นไว้แล้วเนาะ รถจงไว้ที่คนภูเขาเนาะ
บอดเนาะ ยังอุตส่าห์ตีได้เนาะขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ เอาหัวขวัญมาให้ดูดิ เออ ครับอันนี้เขาบอกว่า
ขวนเงินแสนน่ะ
เมียใครเมียมันนะครับเอียงเล่งเง่งอยู่ข้างหนึ่งผมตีบ่ได้หรอกครับเมียพี่มันนี่จังไดก็ตีบ่ได้ครับพี่น้อง
ขวนเงินแสน
เออ
เอามากินไม่รู้กี่ร้อยลังโอ้อยู่ไม่น่ะร้อยเป็นพันลังไม่รู้อะ
มันสามเหยียบสามตัวสองเมตรกว่า โอ้ ประมาณสองเมตรสิบได้เนาะมันได้ไหม
ได้ครับ
สามตัวเนาะ
สามตัว แต่มันก็แล้วแต่จังหวะนะ <laughs> อย่างนี้ก็ต้องตีจ้อละเพราะมันเป็นตะปุ่ม
ไปแล้วครับ มนุษย์อวกาศสงสัยที่ได้มั่งลงเลยพี่น้องเอ้ยมันอยู่กิ่งน้อยๆนะครับทึบจนว่ามองบ่เห็นหังนะครับเดี๋ยวตอนลงมานั่นตอน
ซอยเอา ไม่ต้องซอยมันขาดเด้อ
เขานั่นมานั่นจะได้เห็นอยู่ครับพี่น้อง
ซอยมันไหวลงเฉย
ส่งอุปกรณ์พิเศษขึ้นไปแล้วครับคือสิออกบ่ได้ดอกครับ อืมมันอยู่จนปิดมิดเลยแหละครับพี่น้องเลย เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งนะครับมันจะเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่แหละ เห็นยากอยู่ครับปิดมิดเลยผึ่งหังนี่
รีบๆปานนี้ก็พอพ้นดอก จ้องหมดแล้วเนาะ หัวมึงนี่นะข้างหน้ามึงนะ
นี่นะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอเอาไอ้กิ่งออกแล้ว
มันคือทะแยงกันคักแท้
ฮะ
มันคือทะแยงกันคักแท้
ไม่แย้งดอก
อุ่นเนาะ
มันต้องใช้ตัวนั้นดิ ตัวเดียวนั่นดิเอาพาดง่ามแล้วก็ลงมามัด
ทะแยงแล้วกินมันไปนี่
ไม่เกี่ยวกันดอกไม่เกี่ยวกันดอก เอาเขาไปสอดง่ามแล้วก็มามัดจริงแล้วก็เอา
โอ้ยรังอย่างใหญ่พี่น้อง
เอาค้อนมันมามัดตรงนี้ เออได้แล้วสอดไป เออ ดึงมามัดเลยแค่นี้
ออกไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องต้องมั่งลงครับ
มัดสักสองรอบ
มัดไหน
ฮะ
มัดกินทีตัดนั่นนะ
เออ ไปแก่อีกแล้วพอเขาปล่อยให้มัน ไม่ตัดคนปล่อยเลยเด้ ต้องให้มันง่อยลงมา
มั่งครับมั่ง
ลั่นยัง
โอ้
เอาเอาเร็วๆทิ้งเลย โอ้ยน้ำไหลแล้วก็ยาวกระตึกกระตึกเออเชือกไหววะเนาะ
เดี๋ยวทาก็ย่อนลงมาครับพี่น้อง
อือ เชือกขาด โอ้ย หลังจะตกเลย
โอ้หัวน้ำยังเอ็ดเปียดเลยครับหลังก็เต็มเปี้ยครับ
แล้วหลังมันจะตก
เดี๋ยวกำลังย่อนลงครับพี่น้อง
นี่นะ เลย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  ไม่ต้องมา
พี่น้องพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยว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  ครับโอ้โหน้ำอุดปูดเลยครับหางบังไง
โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลูกลูกพี่มาเดี๋ยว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 แป๊บเดียว
เอาพี่น้องเอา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 เดี๋ยวผมจะประคองลังเอาเอาปาดลังเลยป่าผมจะเอาลังออก
เออเอาล้างก่อน
ไอ้ข้างล่างปาดยังยังไม่ปาดด้วยน่ะยังไม่ถึงนั่นเลยมาเออ เดี๋ยวผมหา
เอาปล่อย
บนวางครับพี่น้อง
ปล่อยมา ไปเลย
เดี๋ยวมันจะทับกัน
นั่งมันเอาแบบไหนวะเนี่ย
โอ้สุดยอด
ฮะ ทิ้งเลยทิ้งเลยเชือกอะ
คักๆเนาะป่าเนาะ
อืม
ครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้หัวม้วนครับ เดี๋ยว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 โอ้โห พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ ชีวิตสุด สุดเวียงน้ำอุดปูดขึ้นค้อนเพราะปันมิมเลยเนาะ <laughs> นะครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยนี่ค้อนอยู่นี่ครับมันอุดปูดขึ้นไปความค้อนเลยพี่น้องเอ้ย
ก็จะเอาถุงสวมแบบไหนนี่
ก็เอาสะดวกสะดวกแล้วปะ
เยอะเยอะ
เออเออตอดนี้
ตอนนี้ เอาล้างไป อันนี้ไม่มี น้ำมีนี่
พี่น้องอีหยังก็บ่มีแล้วครับนั่งรุ่นยาตอดมือข่อยเด้อครับ สุดยอดพี่น้องเลย โอ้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  ห่วย
ตีซ้าย
ถุงมือก็บ่ได้เอามาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับโอ้ยก็อยากได้ภาพสวยๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยครับพี่น้อง
โอ้จะปาดแบบไหนค้อน เขามาอยู่แบบนี้เว้ย
แม่อุดปูดเพราะมันตัดไปทั้งคอนเลยเป็นไรปะ ปุ้ยพี่น้องเอ้ย แล้วแต่เด้อพี่น้องเอ้ยตีอันแล้วก็ถอดเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาอย่างยากเลย
โอ้สุดยอดพี่น้องเลย
ค้อน
โอ้ยนะครับนั่นแหละ ไม่ได้เป็นหัวเป็นหางหรอกพี่น้องเอ้ยมัน <laughs> พอวันมิมเว้ยตัดคอนไปเลยเป็นไรป๋า
นี่ว่ะ
อ่ะได้ละอ่ะ
เดี๋ยว จับไหม
โอ้พี่น้องเลย โอ้ยอย่าไปเกี่ยวอย่างเดิม โอ้สุดๆป๋าถุงก้อนนี้ถุงก้อนก่อนถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเอายากตัวคอนก็ได้
โอ้น้ำยังดีเลยพี่น้อง น้ำนี่ผู้ใดอยากได้ติดต่อมาได้ครับผมขายว่าแพงหรอกเพราะอยากขายแต่กี้นี่แพงอยู่เดี๋ยวนี้ขายเอาเร็วครับขายพอได้แบ่งกัน
ขี้ทรายหมดเลย
กับข้าวกับน้ำ ไม่เป็นไรซ่อนไอ้ปิ้นเถอะปะ มันก็ธรรมดาแหละ
มันอยู่ข้างนอกอยู่เนาะล้างนั่นเข้าไปเดี๋ยวปัดกัน โอ้ขี้ทราย
นี่อย่าลืม อันมีโต้ข่อยไปใส่แล้วเนาะ
อืม อืม
มีโต้ มีดนี่ขี้ม้วนอย่าลืมเด้อ ได้ดีแล้วว่าเอาขี้ม้วนเด้อ ลืมเลยเนาะขี้ม้วนวะ
ไม่ได้ไปล้างกันหน่อยเด้อ
ครับได้ไม่มีปัญหา
ขี้ทรายนี่ เพราะว่ามันอยู่ข้างนอก โอ้ย ว่าแต่มัน
นี่แหละพี่น้องเอ้ยผึ้งบางลังนั้นผู้เดียวมันเอาบ่ได้หรอกครับ
ว่าแต่มันอยู่
อันนี้ขนาดสองคนสามคนก็ยังทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย
โอ้
อันนี้หังครับพี่น้อง
เก็บเชือกก็เลย
รวมๆสามกิโลเลยพี่น้องเอ้ย
เอาให้แน่ <laughs> เชือก
โอ้ยเอาอยู่
อันนี้ พันอลิสมันครับ สูตรใจ
เลยนี้มันจะเก็บ
อยู่ถึงอวกาศก็สิเอาแล้วครับอดขึ้นมาแล้วหิวขึ้นมาแล้วครับ มีดเด้อมีดเด้ออย่าลืมเด้อ
เอาลงยังไงปุ๊ เดี๋ยวลงยังไง
อ๋อพี่น้องครับโอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดอยากได้น้ำได้ท่ากระทักมาได้ครับเด้อ เออนี่ก็อลิสมันสามเหยียบนะครับเออ
สู้ๆครับ
สู้ตายครับย้ำโมมีกินนะครับ สู้แท้ๆนะครับน้ำก็สุดยอดนะครับสองเจ็ดศูนย์นะครับท่านใดอยากได้นะครับงานของผู้เฒ่าพานชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีกราบขอบพระคุณพี่ขอบพระคุณน้องที่เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับผม
โอ้เชือกไอ้รังคือวางงอเงี้ยไม่ขาดนี่คนทำดิ